สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Line นะคะ ในเครื่อง computer ของคุณนะคะ อันดับแรกง่ายๆ คือเข้าไป Google เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลิกคำว่า แล้วก็พิมพ์คำว่า Line Download for pc นะคะ แล้วมันก็จะโชว์เว็บไซต์ทั้งหลายแหล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เว็บไซต์ที่พี่อยากจะให้เข้าไปก็คือเว็บไซต์ตัวนี้เลยค่ะ ของ Line แท้ๆเลยนะคะ ก็เข้าไปปุ๊บ กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ พอดาวน์โหลดปุ๊บเราก็ต้องเลือก computer ใช่ไหมคะ ว่ามันเป็นรุ่นไหน มันเป็น Mac เป็น Windows เป็น Windows แปด ของพี่ Windows เจ็ด พี่ก็จะคลิกคำว่า Windows ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลย ตอนนี้ก็รอมันดาวน์โหลดค่ะ ไฟล์จะใหญ่นิดนึงนะคะ แป๊บเดียว ไม่นานค่ะ เห็นไหมคะ สามารถถ้าเกิดมีจะโหลดเข้าโทรศัพท์ก็โหลดจากเว็บไซต์นี้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone เป็น Android เป็นโทรศัพท์ Windows เป็น BlackBerry เป็น Nokia นะคะ พอเสร็จแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้มันก็ถามว่า do you want to run this file ก็ตอบไปเลยคำว่า yes จะได้ติดติดตั้งได้นะคะ ถ้าเกิดตอบ no ก็คงติดไม่ได้อะค่ะ ก็รออีกแป๊บหนึ่ง นี้ก็ตอบ yes ไปเลยนะคะ user control ไม่มีปัญหาค่ะ อันนี้มันมีภาษาไทยหรือเปล่าเอ่ย ไม่มีนะคะ ก็เลือกภาษาอังกฤษนะคะ ก็กดโอเค Line installation โอเค ก็เริ่มคลิก next ไปเลยนะคะ จะเริ่มจะเริ่มการดาวน์โหลดแล้ว next แล้วก็ถามว่าให้อ่านอะไรเขาเรียกกฎอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอบไปเลยว่าฉันตกลง I agree นะคะ ตัวนี้ตัวกลางๆนี่ ต้องการ installation folder ไปอันไหน พี่ก็จะเอาตามที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ แล้วก็กดคำว่า install ได้เลย ตอนนี้ก็รอค่ะใช้เวลานิดนึงนะคะ มันกำลัง เรียกอะไรอะจัดไฟล์ extract กำลังจะแบบเปิดไฟล์ออกมา เพราะมันเป็น zip เป็น zip ใหญ่ๆ มันเป็น zip folder มาแล้วมันก็จะมามา extract ทีหลังนะคะ ตอนนี้พี่ก็ทำวิดีโอที่น้องๆขอมานะคะ มีเวลาว่างพี่ก็จะทำให้ ยังมีน้องขอมาว่ามีทำ Skype หรือยัง Skype ทำไปแล้วนะคะ ลองดูได้อยู่ในวิดีโอของพี่นะคะ ถ้าเกิดมีเวลาก็ subscribe สมัครเป็นสมาชิกของพี่ได้นะคะ จะได้ถ้าเกิดมีวิดีโอใหม่ๆ มันจะได้จะได้รู้นะคะ พี่ก็พยายามทำวิดีโอที่น้องๆขอมานี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะคะ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคลิกคำว่า close ไปเลยค่ะ ปิดนะคะ Line installation completed. So เมื่อเสร็จแล้วก็กดคำว่า close ตอนนี้โปรแกรมจะปิดไปเลยนะคะ จะไม่ต้องรันมาก อันนี้คือลูกชายค่ะ อยู่ข้างใน ข้างหน้า อ่า หน้าจอเนี่ยค่ะ โอเค ที่สำคัญนะคะ อย่างหนึ่งที่ Line ไม่มีนะคะ ก็คือคุณไม่สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกผ่านทาง computer ได้นะคะ คุณจะต้องเข้าไปใน computer ของคุณ แล้วก็ดาวน์โหลด Line เข้ามา แล้วก็สมัครกันนะคะ ของพี่ได้สมัครไปแล้ว พี่ก็จะล็อกอินเลยแล้วกันนะคะ Log in log me in automatically ไปเลยจะได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ถามว่าต้องการที่จะ run Line when Windows start ไหม ของพี่จะคลิก พี่จะ uncheck นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดจะให้มันวิ่งทุกครั้งตอนที่แบบคอมเปิดมันจะช้าค่ะ ก็คือจะ log in automatically ก็มันจะมันก็จะแบบทำให้คอมคอมช้าลงนะคะ มันก็เลยก็ว่า log in เข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ logging in แล้วไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วก็บอกอย่างที่เห็นนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้คือไลน์ของพี่นะคะ แล้วก็พี่พี่ก็มีเพื่อนอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว คือเป็นญาติๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติต้องการจะโทรหาคนในนี้นะคะ กดคำว่าแชทตัวนี้นะคะ แล้วก็กดชื่อ แล้วเห็นไหมคะ มันจะมีคำว่า free call ก็คือกดคำว่า free call ปุ๊บ ก็คือเรียกคนคนนั้นไปเลยนะคะ โอเค แล้วอย่างสมมติถ้าเกิดต้องการจะ add เพื่อนนะคะ ก็กดคำว่า add แล้วก็ search by ไอ ดี ปัญหาอย่างหนึ่งที่พี่มีกับน้องสาวที่พี่ที่เมืองไทยนะคะ เขาไม่สามารถที่จะ add จะแบบเพิ่มชื่อพี่เข้าไปในเป็นเพื่อนของเขาได้ เพราะว่าอาจจะเป็นที่ว่าโทรศัพท์เบอร์มันมีรหัสประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันถึงเข้าไม่ได้ พี่ก็เลยเข้าไปที่ My Profile ของพี่นะคะ ตัวนี้ แล้วพี่ก็ตั้ง ตั้งชื่อของพี่นะคะ setting เข้าไปในคำว่า setting แล้วพี่ก็ตั้งชื่อของพี่นะคะ เข้าไปใน ไอ ดี แล้วก็ให้น้อง search by ไอ ดี แล้วก็เจอนะคะ ตัวนี้ค่ะ set ไอ ดี as public กันนะคะ จะใช้ชื่ออะไรก็ได้ แต่ว่า ไอ ดี ตัวนี้ที่พี่ตั้งขึ้นมานี่พี่ตั้งจากโทรศัพท์นะคะ มันจะเขียนว่า profile ไปใน profile แล้วก็ตั้งชื่อของคุณ แล้วมันจะบอกว่าตรงกับคนอื่นหรือไม่ ถ้าเกิดไม่ตรงคุณก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ให้น้องสาวของพี่ใช้ชื่อตัวนี้ค่ะ add พี่เข้ามานะคะ Alright อันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆนะคะ การ install Line simple มากเลย แต่ถ้าเกิดน้องมีคำถามอะไร ก็ถามพี่มาแล้วกัน แล้วว่างๆ พี่จะตอบไปให้ละกันนะนะคะ ตอนนี้ก็รู้วิธีการใช้แล้ว ก็คือ search by display name ก็คือ search by คำว่าชื่อเพื่อนอะไรก็ได้ที่หนูรู้จักกันนะคะ แล้วก็สามารถวิธีการโทร ที่ใช้ไม่ได้ใน Line ก็คือไม่สามารถเห็นหน้ากันได้ แต่ว่าคุยกันสัญญาณใช้ได้เลยถือว่าใช้ได้ แล้วมันก็โทรฟรีด้วย ถ้าเกิดอย่างพี่อยู่อเมริกา แล้วโทรไปหาญาติพี่น้องเพื่อนที่อยู่เมืองไทย ไม่ต้องเสียสักบาทนึง ประหยัดไปได้เยอะค่ะ หลังจากที่เคยซื้อแต่บัตรเติมเงินโทรไปเมืองไทย ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว คุยอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้วถ้าเกิดน้องๆมีคำถามอะไรก็โทรติดต่อไม่ใช่โทร <laughs> ก็คอมเมนต์มาละกันนะคะ อยากให้ทำวิดีโออะไรก็คอมเมนต์มา วิดีโอของพี่ทั้งหลายที่พี่ทำมาแล้วอยู่ใน channel ของพี่นะคะ ในถ้าเกิดเข้าไปที่รูปของพี่แล้วคลิกตรงนั้นก็จะเห็นวิดีโอทั้งหมดของพี่ที่พี่ลงไปนะคะ เป็นรูปของลูกชายก็มี เป็นรูปของชีวิตประจำวันก็มี เป็นรูปวิธีการทำการสอนต่างๆเกี่ยวกับ computer นะคะ ถ้ามีเวลาแล้วพี่จะทำให้อีกนะคะ ถ้ายังไงวันนี้พี่ก็ไปก่อนละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ